อยากให้รถกระบะคุณดูแลง่าย ฟังคลิปนี้ค่ะ สำหรับ Toyota Revo คันนี้ ได้ทำปกป้องคูณ 2 เลยค่ะ 1. เคลือบ Ceramic 9H Plus สำหรับโปรแกรมนี้นะคะ เคลือบครั้งเดียวทน 3 ปีเลยค่ะ เราเคลือบให้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีรถทั้งคัน กระจกไล่น้ำ ห้องเครื่อง และล้อแม็กพลาสติกชิ้นดำรอบคัน เราเคลือบให้ทั้งหมดเลยค่ะ พร้อมมีการเคลือบซ้ำให้อีก 2 ครั้งทุกๆ 6 เดือน เคลือบครั้งเดียวอยู่ได้ 3 ปี และรายการที่ 2 ค่ะพ่นกันสนิม ป้องกันสนิมช่วงล่างสำหรับโปรแกรมนี้นะคะ รถคันนี้ได้มีสนิมมา เราทำการเคลียร์ให้ทั้งหมดเลยค่ะพ่นกันสนิมเรารับประกัน 3 ปีเต็มเลยค่ะ เราพ่นให้ทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใต้ท้องและซุ้มล้อ เบ็ดเสร็จ 2 รายการนี้ งบประมาณอยู่ที่ 15,900 บาท ใช่ค่ะ ทุกคนฟังไม่ผิดนะคะ 15,900 บาทสำหรับใครที่สนใจเซตนี้นะคะ ได้ทั้ง 2 อย่างเลยเคลือบ Ceramic พร้อมพ่นกันสนิม สนใจติดต่อเพจกุนซือขับสุพรรณบุรีได้เลยค่ะ หรือโทร 093-128-9229 สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ